จากเรื่องราวของฟุตบอลนะครับเราข้ามไปที่คมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่คู่เอกเมื่อวานนั้นชูเจริญเอาชนะสะท้านฟ้าไปได้นะครับ ศึกมวยไทยระดับ 5 ดาวรายการคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ที่สนามมวยคมชัดลึกอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
อยู่ในช่วงแข้งขานี่ก็ต้องบอกว่าดีหนึ่งประเภทหนึ่งครับรูปร่างแบบนี้ และกรรมการชี้ขาดบนเวทีก็หัวหน้าทีมประธานเทคนิคขึ้นเองเลยครับ
คู่เอกเป็นการเจอกันระหว่างชูเจริญดาบรันสารคามเจอกับสะท้านฟ้า
พิจิตรพรหม
ส.บุญครองพิกัด 140 ปอนด์ด้วยกันนะครับ
แข็งด้วยนะครับมวย
ทั้งสองฝ่ายนั้นแลกอาวุธกันอย่างดุเดือดนะครับก่อนที่ชูเจริญจะเอาชนะคะแนนสะท้านฟ้าไปในที่สุดนะครับ
ยาวๆอย่างนี้ครับ ลุยต่อครับ สถานฟ้าค่อยๆโยกแข้งขวาไปครับขยับ ต่อยลำตัวครับเจอแข้งซ้ายของชูเจริญ
ส่วนผลการชกคู่อื่นนะครับเริ่มจากรุ่น
ตีเข่าขวาครับสวนกลับเลยครับ
104 ปอนด์เชนพรัญชัยแพ้เอกไพรินนะครับ
เจน นิ่งดีเหลือเกิน นี่เอกไพลินก็ไม่ธรรมดา
ในรุ่นพิกัด 108 ปอนด์นะครับเป็นสิงห์ประภาสจเพียกอุทัยนะครับเอาชนะพญาเม่นสิทธิ์ลมหนาวไปได้
รูปร่างนี้ต้องบอกว่าปาดหัวตัวเท่าน้องหน่วยนะอุ้ยแข้งขวาของเอกไพลินครับเจอกับปั้นขวาของเชนครับ หมัดแกคมครับ
ส่วนรุ่นพิกัด
เอาคืนเป็นชุดครับ
118 ปอนด์เป็นมวยรอบเก๊กคูนะครับ
เชน โดนไปแข้งหนึ่งแกคืนมา 3-4 โอ้โหครับเข่าสุดท้ายเข่าขวา
วุฒิชัยสิงห์บ้านสร้างชนะน็อกในยกที่ 4 นะครับเอาชนะเพชรหัวไซสาธิซีดีนะครับและรุ่นพิกัด
ถ้าระวังหมัดนี้เข่าเสียบ
135 ปอนด์ปิ่นเพชรสิทธิ์เจ๊แดงเอาชนะพิชิตศึกชพัชรพลไปได้นะครับ
สายของเชนครับ แดงเป็นปื้นแล้วครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าโดนอะไรครับน่าจะเป็นแข้งขวานี่แหละครับของทางด้าน
นี่คือความเคลื่อนไหวของคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ที่ชกกันเมื่อวานนี้นะครับเจอกันได้ทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา 18:15 น.นะครับ